น้ำนี่บ่
กระโดดสัน
น้ำในขวดมันบ่
น้ำนี่ต้อง
ตีหน่อยเฮ้ยมาตกนะ
โอ้มาตกขนาดนั้น
ไปใส่
อยู่นี่แหละ
ลูกไปใส่
ยังไอ้เจ้าหน้ามาเจอเจ้าหน้ายังไง
นายยายใครคนลงฝัน ยาย
ใครเป็นคนฝันเนาะค่ะ
แมน
แม่น
ปรับกี้เจ้าเอง
ปรับตัวไหนเองเนี่ย
วันแรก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 
มุดเขาก็มาเนาะ
เดี๋ยว
ครับผมมาถ่ายอยู่นี่มาถ่ายอยู่นี่
หันไปทางโบสถ์ดีบ่ครับ
จ้ะ
ยายไปนั่งนี่หันไปทางโบสถ์
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาตามความฝันเนาะ
ตามความฝันวันนั้นมีที่บวงสรวง
ก่อนจะได้บวงสรวงมันมีที่มาที่ไป
ครับ
พ่อในบ้านนะเขาได้เลขเขาบอกว่า ถ้าเขาได้เลขถึง500หรือ400เขาจะทำบุญ
ที่เลขออก05
จ้ะทีนี้
ถูก05 500
ยายฝันบอกว่าปูกับยายนี่แหละไปบอกว่า750หวยมันออก
805
805
ทีนี้พอตาเขาถูกเขาได้เขาเลยเขาบอกว่าเขาบุญได้แล้วก็คือมาทำบุญมุดก็มาเนาะวันนั้นนะ
ครับ
ทำบุญพอดีทำบุญเสร็จ
สวด
ดวงวิญญาณ
เอาดวงวิญญาณขึ้น
พอสักพักหนึ่ง วันนี้ตอนไปนอนกลางคืนยายก็ฝันอีกฝันว่า เขาตรงนี้ที่เรามานอนปัดตรงนี้ที่ยายวันนั้นที่ยายมาล้ม
ล้มลงตรงนี้ล้มลงตรงนี้
เขาบอกว่ากลางคืนเขาบอกว่า ตรงนี้มันดีมีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ อีกข้างหนึ่งจะเป็นน้ำใสอีกข้างหนึ่งจะเป็นน้ำคุณขึ้นทั้งคุณทั้งใสคนกินได้อาบได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมาทำมาขุดแล้วก็มันก็เจอจริงๆ
เจอน้ำจริง
จ้ะเจอน้ำจริงๆนี่น้ำอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ก่อนขุดยังไม่ได้ใส่ท่อพอตาก็คิดได้ใส่ท่อดู
พังดินมันพังกลบ
นี่น้ำ
เลยต้องใส่ท่อ
โอ้น้ำใส
น้ำใส
เลย
จริงนะ
ใส่หัวแรกเลยนะเนี่ย
อ๋อขวดแรกเลย
จ้ะก็ให้น้องชายเขาไปเอาไปใช้โกนคนแรกเลยบอกว่าให้เจ้าของที่เขาใส่อันนี้เป็นพี่สาวเนาะ พอดีเขาก็ให้เขาอาบทีนี้พี่น้องก็มานู่นร้านคนแรกเขามาบอกว่าต้องทำให้ได้เลยนะอาวันเนี้ยต้องทำให้ได้เลยอาอยู่บ้านแล้วก็เลยมาทำเขาเนี่ยเขาเลยพี่น้องมาเยอะเต็มเขาไปหมดแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์
จ้ะก็ถ้าเป็นความจริงนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คงจะ พี่น้องก็มันเราไม่รู้เนาะว่ามันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าความ
ต้องลองดู
ฝันว่าเป็นความฝัน
เราก็เชื่อครึ่งนึงไม่เชื่อครึ่งนึงบางทีมันอาจจะความฝันจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันที่เป็นจริงก็ได้
จ้ะฝันที่เป็นจริง นั่นแหละ
ส่วนมาก
ที่มาที่ไปนะ
พี่น้องมาทำอะไรฮะส่วนใหญ่
พี่น้องมานี่เขามาช่วย
ช่วยกันขุด
ช่วยขุดช่วยดู แต่ว่าวันก่อนก็ขุดไปแล้ว
ขุดตามความฝัน
กลางคืนเขาให้ขุดกลางคืนก็ขุดไปประมาณ4-5 คนวันนั้นอ่ะ ก็มันก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็เสร็จ มันก็ไม่ได้ลึกขนาดนี้หรอกแต่ว่ามาถึงตอนเช้านี่หลานบอก น้ำสวยน้ำใสพอดีกันนี่แหละเลยเอาให้เขาแจกพี่น้องไปแล้วนี่
เจอปุ๊บมันออกมาเยอะเลย
นี่ใสขนาดนี้เลย
ใสเลย
ใสเลย
ขนาดนี้เลยจ้ะ
กี่เม็ดคะ
ตอนขุดครั้งแรกมันแค่ประมาณเม็ด
50
ไม่ถึงเลยซ้ำไป
ไม่ถึงเม็ดมันผุดขึ้นมาเลย
จ้ะน้ำก็พุ่งมาจากตะวันออกแต่เขาบอกว่ามาจากตะวันออกมันก็มาจริงๆ
ในฝัน
มันมาจากสายนี้จ้ะมันก็มาจริงๆเลย
ในฝันว่ามาจากตะวันออก
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วมาจากสายนี้ที่อาบอก มันก็เป็นจริงๆ
ให้เจ้าของสวนอาบน้ำมันได้ก็ได้
เคยอาบแล้วใช่ไหม
นี่ให้น้องชายคุณอาบ
แต่กินได้ด้วยบอก
กินก็ได้บอกว่ากินได้อาบได้แต่ว่าเราก็ คงอย่างนี้เนาะเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เขาเพราะว่าเราก็มองไม่เห็นเขาก็มองไม่เห็นบางทีมันอาจจะใช่มันอาจจะไม่ใช่ใครๆจะรู้เนาะ
อาจจะกำลังไอ้แค่นี้กินหายก็ได้
จ้ะ
ฝัน
เป็นโควิดก็ลองมากินเบื้องหายก็ได้
หายอีกคนนึงว่าไม่หายก็แล้วแต่
เป็นปู่เข้าฝันหรืออะไรใครนะเข้าฝันที่เข้าฝันเนี่ยคือใคร
ฝันนี่แหละยายเลยเป็นคนฝัน
ฝันว่าใครนะที่เข้าฝันมาเขา ที่เข้ามาฝันใครนะ
เป็นปู่
ฝันตากับยาย
ตากับยายนี่เป็นอะไร
เป็นคนเขาดูแลอยู่ในนี้แหละเฝ้าอยู่ในนี้เลย
ตายายดูแลคนเฝ้าของอยู่ตรงนี้
จะเฝ้าของอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ที่กระดูกเจอคุดตอนนั้นน่ะ 2,000 ปีนะก็เลยมันก็มีติดต่อกันมาเรื่อย
ๆแสดงว่ามีอะไรดีๆเยอะเนาะตรงนี้เนาะ
มีดีอยู่แต่ถ้าเราทำดีมันก็ดีเนาะแล้วแต่เราจิตศรัทธาของเราใดของนี้
ได้โชคมาเรื่อยๆพูดง่ายๆ
โอ้ได้โชคมาเรื่อยๆเลย
แล้วงวดนี้ก็เขา
ถูกบ่อยนะ
ถูกบ่อย
เลขบ่อยมาก
นี่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
งวดที่แล้วงวดก่อนนั้นยายก็ได้250 200สลากกินแบ่งใบหนึ่งเลขท้าย2ตัว
งวดนี้ล่ะ
งวดนี้ก็ตาก็ได้400ได้500แหละสองคนตาก็ได้450จะของไม่เอาเยอะเอา50 บาท
จ้ะแล้วงวดวันที่16นี่
วันที่16ก็มีแล้วอยู่ในใจของสมมติ
มีแล้วได้ยังครับนี่เตรียมปากกามาพร้อมแล้ว
ปากกา
มาอยู่ในเขาแล้วแหละ
เตรียมปากกา
ช่องยังไม่ได้ค่ะ
เตรียมปากกาอันนี้ยายไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ไม่รู้ว่าใครเอาเขาได้ยังไงก็ไม่รู้หรอกเด้อ
ผมจำได้2ตัว
2ตัว
3
เขียนอะไรก่อน
03เลยป่ะ
03อะไรให้3ตัว
เขียน
095
ให้แม่เขียนให้
แม่เขียนแล้วก็แม่เป็น
095
แม่ปากกาสีแดงดีกว่าป่ะ
095กับ03ยาย
ไงก็ไหนแล้ว
095กับ03
ไม่รู้มันจะเป็นยังไงเนาะ
อ๋อเอาตัว
เขียนไปแล้วอ๋อ
นี่
แม่เขียนไปสมุนให้หน่อยก็ได้ตัวเล็กมากเลย
เขียนอันนี้แหละใหญ่ๆในปากกาเขียนใหม่ก็ได้ในสมุดนะ
เขียนใหม่ก็ได้แม่
เอา
ในสมุดบ้านไงเนาะตัวแดงตาโมจำบ้านอันนี้จำหน้าบ้าน
นี่ไง
นี่ไงเอามาให้ดูแล้วค่ะแม่
ที่เสีย
ดูตัวอย่างตัวนั้นเลย
นี่ตัวอย่างนี่ค่ะแม่
จ้า
ปูจะกลับก่อน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุจ้า
สาธุ นี่095นี่
โอ้
เขียนแบบนี้เลย
เขียนแบบนี้เลยบอก
สามโบราณ
สามโบราณ
โอ้ครับ
จ้า จ้าจบเกียร์จ้าโอ้สาธุสาธุ
นี่เขียนแบบนี้เลย
แบบนี้เลยบอกอ่ะเดี๋ยวหันแล้วก็ดูยังไงนะอ๋อ
095
095
เลข3เป็นเลข3ไทยโบราณ
สามไทยโบราณ
ที่เข้าวันนั้นแหละวันแรกๆวันแรกๆปูมาเข้าเลย
เข้าทรงด้วยบอกหรือ ปูมาเข้าเลยอ๋อ
เข้าแล้วเขียนเลขให้เลย
ปูมาเข้าแล้วเขียน
นี่แหละปูที่บอกให้ขุดเอาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
ปูเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ปูเจ้าที่เจ้าทาง
ตอนนั้นยังไม่ขุดใช่ไหม
ยัง
ยังยังไม่ขุดยังไม่นั่นเลยยังไม่
อันนี้ขุดเมื่อไหร่คะแม่
พอตกกลางคืนก็นอนฝันเลยนะ
เห็นกันขุดเมื่อเช้าบ่
ขุดเมื่อเช้าเมื่อวานขุดไปเมื่อคืน
กลางคืนขุดกลางคืน
ขุดไปได้นิดนึงพอดีก็น้ำมันออกเขาบอกว่า
ขุดไปได้เม็ดหนึ่ง
ถ้าน้ำจะออกมาทางทิศตะวันออกก่อนเด้อวันนี้มันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะถ้าน้ำจะออกมันออกมาจากนี่ก่อนเด้อพอหลานขุดไปก็เจอน้ำมันก็มาจากที่นี่จริงๆ
จากมาทางทิศตะวันออก
จริง
มาสามทาง
โอ้ไล่มาสามทางเลย
เดี๋ยวมาทางนี้มาโกนทางนี้มา
มีสามทาง
เป็นทางบ่อน้ำพญานาคบ่
ก็ถูกแล้วเนี่ยสามทางก็103โอ้ถูก
บอก็ศูนย์นี่แหละเนาะน้ำก็สามค่ะ
สามทางถูกต้องแล้ว นางสามสายแม่น้ำสามสาย
อันนี้ก็เด้งเม่นแต่เด้อโยม
จ้าก็ตามฝันเนาะตามฝันนะคะ
เนาะ
จ้า
แต่ขุดก็ออกมาสามสายเหมือนกันบอก
บ้าเนี่ย
เวลาขุดสามสายจริงๆบอก
อ๋อมันมีรูใหญ่ด้วย
ขยับมานี่น้อยไกลๆนี่ตรงนี้นั่งนี่
รูเล็กด้วย
ไม่ตามสลับเตียนอะไรจอ
ไหลมาสามทางเลย
อะไรไล่สามทางด้วยแรงด้วยอ๋อ
นี่น้ำแรกสวยมาก
อ๋อยังไม่ถึง10 นาที20 นาทีบอก
ใช่น้ำนั่นเต็มเลยเขาเพิ่งจะเสร็จกันเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
น้ำมันเยอะเลยมันไหลแรงมากเลยนะ
จ้า
บอกว่าน้ำนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะจะบอกนะในความฝันนะ
โอ้ในความฝัน
อยากบอกว่าน้ำนี้แต่คนกินคนดื่มแล้วแต่คนอาบแล้วอาจจะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เนาะแต่เขาบอกเนาะ
เขาบอกในความฝัน
ในความฝันเนาะยมเด้งเต้
ความฝันว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะโรคภัยไข้เจ็บก็จะ
แล้วแต่เราจะศรัทธาเนาะ
เราศรัทธาอธิษฐาน
นี่เป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวใครไม่ใครก็ลองมาดื่มได้ใครเป็นโควิดนี่กินปุ๊บหายเจ็บคอหายไออย่างเงี้ยเนี่ย
คอยหายเถอะ
สาธุ
จะได้ดีใจกับเขา
อันนี้เห็นได้น้ำแล้วไม่ปิดผ้าปิดจมูกกันเลยเนาะ
ใช่เหมือนกัน
ตัวดีได้น้ำ
ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนี่
เป็นแนวทาง
แต่มันก็หอมจริงๆนะ
หอมไหม
คนแรกเลย
แม่ลองดมดูแม่
ดมกินก็ได้
กิน
แม่กินดูกัน
แม่ยังกินเลยเมื่อเช้ามาถึง
เดี๋ยวจะให้มณีไปเลยลอง
มีรสชาติ
เป็นคนแรก
เป็นยังไงเนาะคะรสชาติ
เพราะว่าตอนนี้กำลังไอคอกแคกๆอยู่มณีนี่ เดี๋ยวจะให้กินหายขึ้นมาฮึดหายไข้หายเจ็บหายป่วย
ลองทาน
คนก็จะ
ให้แม่กิน
ได้
อ๋อแม่กินได้
แม่กิน
แม่ก็ทานเลยเช้า
เจือ
หอมหอมเหมือนกับมีรากไม้อยู่ในนั้น
อ๋อมันมีรากไม้บ่แม่
สาธุสาธุสาธุ
ให้อาจารย์สมุดต่อ
ความรู้สึก
โอ้ใน
อ๋อในความรู้สึก
อีกอาทิตย์หนึ่งจะมีคนมาหามาเยอะ
ตื่นเช้ามาก็พูดเอง
ไม่ถึงอาทิตย์เดียวนี่มีคนมา
ไม่ถึงอาทิตย์เราจะมีคนมาหา
มีคนมาเยอะเลย
มีคนมาหาเราไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ
ครับ
แกพูดเองแกนั่งรถไปด้วยกันก็บอกว่าพ่อเดี๋ยวต้องมีคนมาหาไม่เกินอาทิตย์นี้เลยมันก็มีมาจริง
ค่ะ
ไม่เจอคลาดกันไง
ก็ไม่เป็นไรก็
ค่ะนี่นะคะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มาจากความฝันนะคะของคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ สวนนะคะเจ้าของสวน
นี่แหละตัวคนแรกเลย
น้ำเยอะมากเลยนะคะ
วันก่อนก็แก้เลย
มาแต่ทางเนี้ย
มันมีสายไหน
มันมาทางนี้ทางเดียวนะทางอะไรนี่ทิศทางเนี้ย
ทิศเหนือทิศใต้บ่ทิศตะวันออกบ่
ทิศออกมันไหลมาอย่างเดียวไหลมา แล้วมันไหลแรง แล้วก็ปานกลางแล้วก็ปานกลางไง
มันมีสาม
แต่ใช่มันมีสามรูมาไงมันไหล
เอาคนที่พูดก่อน มันไหลยังไงนะครับ มันไหลไปยังไงไหลสามทางเลยบ่
จ้า
มันไหลทาง
น้ำมันไหลขึ้นมาเรื่อยๆเนาะๆอีกสักหน่อยก็จะเต็มบ่อ
ใช่มันไหลขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยตักว่าอุ้ยเอาแค่นี้แหละไม่เอาแล้วหมดขวดแล้วนี่ตักเห็นไหมเนี่ย
โอ้นี่
ตักไปใช่ไหมเนี่ยเตรียมไปใช่ไหม
จ้า
ตักเอา
เอาแล้วเนี่ยเตรียม
ตักเอานี่
เอากี่ขวดไปนี่
บอกว่า ไม่รู้ได้กี่ขวดน้ำมันหอมนะเอ้า
หอม
เอาหอมเหมือนกับมีหญ้าแต่มันไม่มีหญ้าไม่มีรากไม้นะแต่น้ำมันหอมจริงๆ
ค่ะ
เพราะก็เลยเรียกน้องชายให้มาอาบก่อนเลยว่างี้
ครับ
อาบแล้วก็กินด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
จ้า
มาตามความฝัน
เราทำตาม
จ้า
ทำตามความฝันแล้วก็เจอจริง ๆ ด้วย
เจอจริง
ค่ะ
แล้วก็ถูกเลขจริง
ๆ
ถูกเลขจริงถูกบ่อยด้วย
เขาให้ขุดอยู่
เขาก็ได้เรื่อย
ๆ
ๆแม่ได้ไหมเนี่ยแม่เนี่ย
ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่ก็ได้เรื่อย
บ่อน้ำ
ก็ได้เรื่อยๆเหมือนกันแหละ
ตามที่แกบอกว่า
งวดนี้ชอบตัวไหน
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันตัวไหน
จ้า
เดียวกัน
กินอยู่
30อะไรนะเมื่อกี้นี้นะ
ยังไม่ได้ขุด
0 0 5 9 0 9 5กับ30นี่แหละ03นี่แหละจ้า
ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
จ้า
โอ้โห ทำไมเป็นผ้าปิดจมูกนั้นกลัวโควิด
ไม่ก็พอดี
โอ้
ว่าจะกลับบ้านแล้วเมื่อกี้นะมันเสร็จภาระแล้วไง
แดดออก
จ้าพอดีมันเสร็จภาระแล้วไง
จ้ะปิดหน้าให้ขาวๆเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยคนอื่นเขาไปหมดแล้วตัวเองยังออกไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อค่ะ
พอดีเจ้านายสมุดมาเนาะ
สาธุสาธุ
ขอให้เป็นความจริงอ่ะความฝันเขาขอให้เป็นความ
ตอนนี้ก็โรคโควิดกำลังเยอะเนาะ
รากใช่ไหมมันจะดีมีกลิ่นอันนี้เฉยๆพอตักมา
ค่ะ หอมด้วย
ใส่ขันเอ้าทำไมมันหอมเหมือนรากหญ้ารากไม้อยู่ในนั้นว่าอย่างนี้นะเหมือนกับยาอยู่ในนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อกันแล้ว แต่ความรู้สึกของตัวเองที่ได้สัมผัสมาก็ว่ามันเป็นรากไม้แล้วมันหอม ถึงได้เรียกน้องชายให้มากินก่อนมาอาบก่อน
ค่ะ
ตอนตะวันยังไม่ขึ้นนะมาเมื่อเช้า
ค่ะ จ้ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะค่ะ
จ้า จ้า
จ้า
จริงๆนั่นแหละ
จ้ะ
ตักเอากี่มือมาตัก
นี่นะคะที่ตัวเลขที่คุณแม่นะคะให้นะคะ
แม่มาตักให้หน่อย
ตามความฝันนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ 09503 นะคะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม
เราไม่รู้ว่าแต่คิดไม่แต่คิดเราทำตามความฝัน
อันนี้ก็
ลึกไหม
นี่เห็นไหม
อุ้ยลึก
ลึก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 
เนี่ยนี่น้ำนะ
อืม
แป๊บเดียวเองไม่ถึง 20 นาทีด้วยซ้ำไป
เต็มเลย ไปดูน้ำ
ใสเนาะ
โอ้
ใสปิ้งเลย
อ๋อติดเอาแม่ดูสิ
โอ้ใสนะนี่
ใส
ใสแล้วนี่ใส
น้ำใส
โอ้ใสแล้วเนี่ย
ใสคือน้ำสาโทเนาะ
ความฝันของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แม่นบอก
ความฝันของที่น้าฝันเขาก็บอกว่าน้ำเป็นสีนี้แหละ
อ๋อเหมือนเหล้าสาโทนี่
เหล้าสาโท
ไปสิคุณจักหน่อยเนาะมันสาโทก็สิแซ่บเนาะค่ะเนาะ
เหมือนสาโทเนาะแม่ยกสูงๆนิดหนึ่งดูสิเออเนี่ย
อ่ะ ลองกินดูสิ
แม่เรากินได้ไหมเนี่ยแบบนี้
กินแบบ
กินไม่ได้
กินจังไหนล่ะ
ใส่แก้วขอแก้ว
ใส่แก้วใส่แก้วหน่อยสิแบบนี้เลยบอกโอ้ตักโบราณมากเอาแม่กินให้ดู
กินเลย เดี๋ยวก่อนกินต้องอธิษฐานก่อนนะสาธุเออ
จ้ะว่ากินแล้วนี้แล้วจะสาวขึ้นนะครับเนาะก็เลยแม่ก็เลย
กินแล้วจะสวยขึ้น
สวยขึ้น
สาธุ
เป็นยังไงบ้าง
แซ่บปะค่ะ
แซ่บ
ก็